ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเสรีเรดิโอ วิทยุเพื่อความเท่าเทียมและความมั่นคงของมวลมนุษยชาติ ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ ไฟเย็นพบประชาชน
หลังจากมีข่าวการจับกุมคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเห็นโอเสื้อแดงโซเชียลแล้วถล่มด่าสมน้ำหน้าแช่งชักหักกระดูกแต่ก็มีคนอย่างคุณตู่จตุพรบอกว่า ไม่ต้องไปอะไรขนาดนั้นลุงมีความเห็นว่ายังไงกับเรื่องสนธิลิ้มโดนจับคนกระทืบให้จมดินให้ตายเลยไหมมันเกลียดมานานแล้วอะไรอย่างนี้หรือว่า
คุณจะแสดงอะไรเรื่องของคุณนะผมไม่ได้สนนะ
ควรจะ ฮะ ฮะ
เรื่องของคุณแต่ผมล้มระบอบ ไอ้สนธิมันก็รู้ครับมันรู้ดีกว่าคุณที่ไปด่ามันอีก มันรู้เขาเรียกว่าเวลาไปตีไก่ไก่ตัวนี้มันเหี้ยยังไงก็ต้องเชียร์ข้างชนะจริงไหม สมมุติว่าคุณรักชาติไทยมากๆไทยเตะกับบราซิลกูถามมึงจะพนันข้างไหนฮะไอ้จอม ใช่ไหมไทยไปเตะกับสเปนจะพนันข้างไหนมึงโคตรจะรักชาติเลย
รักชาติก็ต้องพนัน
มึงไป
เชียร์
ไทย
เชียร์ไทยแต่
ไทยแต่
เชียร์ไทยอ่ะ
ว่า
ว่าแทงข้างสเปนแทงข้างบราซิลแน่นอน
ใช่ มึงจะไปอยู่ทำหาเลยอยู่ก็ตายดิวะแล้วไอ้สนธิลิ้มนะ ขอโทษนะครับคือผมไม่ได้ว่าสนธิลิ้มมันโกงนะ ระบบนี้มันทำให้คนโกงครับ ถ้าคุณเก่งไม่จริงรู้ไม่ทันคุณจะพัง แม้แต่ในหลวงนะ ไอ้ระบบที่ว่ากู้เงินเมืองนอกได้ถูกๆแล้วมาปล่อยแพงๆ BIBF คุณกู้เงินเมืองนอกโอเคว่าเสียมากเลยนะ 5% คุณมาปล่อยเมืองไทยยุคฟองสบู่แตกปล่อย20นะครับ ผมฝากเงินธนาคาร1 ล้านขึ้นไปเขาให้ผม 14.5% นะ
ฮะ
ดอกเบี้ย 14.5 ผมไปฝากแบงก์เอเชียเดี๋ยวนี้เจ๊งไปแล้วเปลี่ยนเป็น ABN AMRO แบงก์สตางค์รู้ถ้าคุณฝากถึง70 ล้านไม่ให้คุณถึง 16% ฝากเงินให้ 16% คุณดูไม่เจ๊งหรอวะ ใช่ป่ะ ไอ้ยุคอย่างนี้มันล่อปล่อยให้เข้ามาฟรี ได้ถูกๆ4% 5% มาปล่อย8% แล้วมาที่เป็นหมื่นล้านนะครับแล้วคุณคิดดูว่าจะไม่กำไรกันเละเลยไฟแนนซ์กำไรเละเพราะฉะนั้น มันก็เป็นเหยื่อครับ คุณอยู่ดีๆนะแบงก์ก็มายกมือไหว้มากราบให้คุณกู้นะครับ แบงก์กรุงเทพให้100 ล้านกสิกรเอาไปเลยเฮีย200แบงก์ไทยพาณิชย์มาเอาไปเลย250ยุคนั้นเป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นจะไปโทษใครก็ไม่ได้เพราะว่าเงินมันได้มาง่าย มันเหมือนคนถูกหลอกอะเพราะนั้นผมก็ไม่ได้ว่าใครก็มันเจ๊ง ปูนซีเมนต์ไทยก็เจ๊งไทยพาณิชย์ก็เจ๊งครับกู้มา 5,000 ล้านเหรียญน่ะเจ๊งเท่าไหร่
ครับ
เหรียญหนึ่งนะขาดทุนเท่าไหร่ครับขาดทุนเกือบ25 บาท เหรียญหนึ่งตกต่ำสุดเนี่ยประมาณ50กว่าบาทนู่นจาก20 บาทเป็น50 บาท เพราะฉะนั้นนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยนะ มันก็เป็นความผิด ทีนี้เนี่ย ชี้คนละเรื่องมันผิดตลาดหลักทรัพย์ซึ่งคนอื่นก็ผิดแต่คนอื่นไม่โดนที่หนักกว่ามันนะปลส.ก็ไม่โดนเขาอมเรศศิลาโอนเพิ่งตัดสินนะรอลงอาญา2 ปีเสียหายเป็นแสนแสนล้านแล้วเสียหายเยอะไอ้ส่วนที่ลิ้มมันเสียหายเฉพาะธนาคารไม่กี่ธนาคารแล้วคนที่ซื้อหุ้นมันนะปลส.นี่เสียหายทั้งประเทศเลยครับ ลูกน้องลูกนี่แม่งเป็นหมื่นๆรายนะชิบหายหมด
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมีความไม่มีครับ ใครที่ทำตรงนี้ครับ อานันท์ปัญญารชุนนะครับเป็นโบรกเกอร์ทางด้านนี้ เป็นที่ปรึกษา G Capital แล้วเป็นยังไงครับเป็นคนดีครับ ถ้าพูดถึงความเหี้ยนะอานันต์เหี้ยกว่าสนธิลิ้มอีก ไม่มีใครว่ามัน เพราะฉะนั้นมันก็จริงครับมันทำอาชีพสื่อ แล้วมันก็คิดว่า ในเมื่อทำดีไม่ได้ ก็ทำชั่วแม่งเลยวะ ทีแรกเชียร์ทักษิณเชียร์ไปเชียร์มันไม่ได้ดี เชียร์ภูมิพลไปเลยจบเรื่อง
อืม
จุดเปลี่ยนคืออะไรครับ
คุณไม่รู้หรือว่าลบกับใครกูถามไอ้เสื้อแดงที่ด่าไอ้สนธิลิ้มมึงก็อย่ากระแดะนะกูถามมึงนะ มึงไม่รู้มึงสู้กับใครใครยิงหัวมึงกูไม่รู้กูป่วยใครไม่รู้อ่ะ แล้วมึงอย่าไปด่าสนธิกูว่ามึง กำลังออกตอนใหม่นะครับอยู่บนภูดูหมูกัดกันเราเรียกว่าหมาเดี๋ยวก็หาว่าผมว่าปากจัด นั่งบนภูดูหมูกัดกันครับ เดี๋ยวคุณไปดูกำลังจะออกชุดใหม่
ครับ
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
อาจารย์สมศักดิ์เจียมมาแย้งพอดีครับบอกว่า
อ้าวมาพอดีเลยครับ
ครับเวลาด่าพวกมือเปื้อนเลือดเหตุการณ์53น่าจะพูดให้หมดว่ามือเปื้อนเลือดพวกนี้เป็นพวกที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ปล่อยไว้ไม่ทำอะไรคือตลอดช่วงยิ่งลักษณ์ใช้แนวคิดเอาใจทหาร
ก็เปย์ทหารตลอดรัฐบาล
ครับ
แล้วเป็นยังไงแล้วอยู่ได้ไหมไอ้สมศักดิ์มึงแน่จริงมึงหนีมาทำไมก็สู้กับทหารดิไอ้ห่า
อ้าว ก็เจอกองกำลังที่ถูกเปย์โดยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่ใช่เหรอครับ
โดนตีน ยิ่งลักษณ์มันย้ายแค่ความมั่นคงคนเดียวนะ
โดนเล่นแล้ว
ความมั่นคงคือ
วีนเปลี่ยนสี
ถวิลเปลี่ยนสีซึ่งไอ้ถวิลนี่แม่งโคตรเหี้ยเลยอยู่อะไรวะสอชใช่ไหมไอ้เหี้ยอยู่สอช
นี่คือเรื่องยืนยันว่าไม่มีอำนาจจะไปทำในการเปลี่ยนแปลงเรื่องทหารอะไรพวกนี้หรือเปล่าครับ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ ไม่มีเลย ขนาดยิ่งลักษณ์แต่งตัวสวยๆไปหาเปรมใช่ไหมแต่งตัวสวยๆไปงานอะไรนายของมันนะไอ้เปรมไอ้เปรมใส่ทักซิโร่มานะ ไอ้ประยุทธ์ก็ไปฮะเป็นผบ.ทบ.เอาใจขนาดนั้นนะ แล้วทักษิณหรือยิ่งลักษณ์นะเอาใจขนาดตั้งคนของเจ้ามาอยู่ด้วยนะ ทักษิณอะไรตั้งใครวิสุทธิ์เครืองามใช่ไหมวสกวันโนพวกมันว่าแต่ละตัวไม่เหี้ยหมดเลยสุรเกียรติเสถียรไทยเนี่ย
พอประสบ
พอประสบก็ยังโอเคครับยังอยู่ฝั่งนี้
ใช่เหรอ
ไอ้สุรเกียรติเสถียรไทยนะสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รัฐมนตรีการคลังแต่ละคนเนี่ยนะ ทักษิณตั้งมาสนอเทียนทองทักษิณก็ตั้งแล้วก็มาด่าทักษิณเรื่องพระราชอำนาจ เขาตั้งคนของเปรมเยอะเลยเพื่อเอาใจครับ ได้ครับพี่ดีครับท่านสมัยยิ่งลักษณ์อย่างที่คุณก็รู้ใช่ไหมเอาเงินให้เสียไปตั้งกองทัพอะ แล้วมันได้อะไร <laughs> คือว่าเพื่อเสีย
ก็คือเป็นนโยบายเอาใจทหารของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เอง
เอาใจครับเพราะว่าเขาต้องการทำงานซื้อเวลาเพราะเขาไม่มีอำนาจเขาก็รู้ แล้วทีนี้รัฐธรรมนูญมันเขียนอย่างนี้เขาก็ทำตามรัฐธรรมนูญครับ แม่งก็ยึดอำนาจแล้วก็ฉีกทิ้งเขียนใหม่ให้มันหนักกว่าเดิมกูก็ชนะอีก แล้วทำไงรัฐธรรมนูญ2550มาใช่ไหม
ทำไมลุงถึงว่าเป็นการซื้อเวลาล่ะครับ
ฮะ
ทำไมถึงว่าเป็นการซื้อเวลา
เวลาคุณว่าสำคัญไหม
ในการบริหารใช่ไหม
คุณจะตายอีก10 ปีหรือจะตายเดี๋ยวนี้
หมายถึงซื้อเวลาในการบริหารอย่างน้อยให้อยู่ในอำนาจเพื่อเปลี่ยนแปลง่อะไรบางอย่างได้หรือยังไง
ใช ทักษิณเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ซื้อหรอกมันทำชิบหายเลยยิ่งกว่าเซเว่นอีก มันทำเกินกว่าที่มันคุยอีกนะมันทำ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 จนประเภทที่ว่า มาทำอะไรกับประชาชนของฉัน ถามเนี่ยเราหรือยัง มาทำเนี่ยคิดว่าเก่งกว่าฉันเหรอมันออกอย่างนี้จริงๆนะ มีหลักฐานไม่มีครับใครเขาจะมี
ตลอดอะไม่เคยมีอะ
ไม่มี
วงในตลอด
คุณฟังแล้วคุณประเมินดูแล้วมันจริงไม่จริง คุณต้องเข้าใจนะครับมีไม่มีผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะ กษัตริย์องค์นี้นะมันไม่เห็นคนเป็นคนแล้วมันอยู่ในการอบรมสั่งสอนมีแต่คนพี่นอกพี่เทาไหว้กราบกราบไหว้ตลอด คุณคิดว่าคนแบบนี้ มันจะมีอะไรกับใครฮะ มันจะคิดเหมือนคุณล่ะ คนที่มีแต่คนมา ผมว่าทักษิณนี่ ท่าทางอันตรายนะ เกล้ากระหม่อมสังเกตดูหลายครั้งแล้วเนี่ย ได้ข่าวว่าเอาเงินให้ฟ้าชายไปช่วยซื้อวังเนี่ยอย่างนี้มันเท่ากับเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพนะ
หมิ่นยังไงครับ
เอาวังไปขายได้ยังไงวังเป็นของเจ้า ข่าวก็คือว่า ฟ้าชายเป็นหนี้การพนันครั้งหนึ่ง ต้องขาย วังไอ้นนทบุรี
อืมอืม
สนามบินน้ำ ทักษิณก็เก่งครับไม่ได้ซื้อเองนะ ฉลาดชิบหายไปให้ห้างแฮร์รอด ที่ พ่อไอ้ดูดี้อัลเฟรดที่เป็นกิ๊กกับเลดี้ไดนาแล้วรถชนกันตายใช่ไหม กิ๊กของเลดี้ไดนานะไอ้ดูดี้อัลเฟรดเนี่ย ที่จะแต่งงานแล้วก็ไปชนกัน ในอุโมงค์ชองเอลิเซ่นะ
อ่าอ่าอ่า
ไอ้นี่มาช่วยซื้อ500 ล้าน แสบมากเลยครับ ฟ้าชายมันขนทุกอย่างจากวังออกนะที่ขายวังขนทุกอย่างหมดลื้อหมดเลยอ่ะ
อืม
โคตรกวนตีนไอ้นี่คือแล้วมันประหลาดไปที่ไหนมันก็จะสร้างห้องใต้ดิน แล้วก็จะลื้อถอนเนี่ยมันเป็นโรคจิตไง เสร็จแล้วได้ข่าวว่าพ่อมันก็โกรธมาก ทำงี้ได้ไง ไม่รู้เลยว่ารวยที่สุดในโลก ให้คนไปซื้อคืนมาเพื่อรักษาหน้า
อืม
มันเป็นอย่างนั้น เขาเนี่ยมีเขาเรียกว่าขัตติยะมานะแปลว่าอะไรวะ ความเย่อหยิ่งพลายหรือพราวในความเป็นเจ้านะ เพราะฉะนั้นมึงไปเล่นกับเขานี่ เขาถือว่า ถ้าคิดว่า เก่งกว่าฉันก็ลองทำดูพูดเงี้ย ขนาดว่าเคยแซวทักษิณนะ บอกว่า ต่อไปเราใช้ไบโอดีเซล ก็จะมีสองคนที่มีเครื่องบินคือในหลวงกับท่านนายกทักษิณพูดเนี่ย พูดรับประทานนะคือพูดแดก
อืม
ทักษิณนะเขามีเครื่องบินเนี่ยเขาใช้ทำงานนะ มันบอกว่า ทำ Air Force One แต่เป็นประธานาธิบดี ระดับนั้นนะครับเขาทำงานเร็วเขามีเครื่องบินนะมันจะเร็วกว่า กูบอกมึงนะ มึงเป็นเจ้าเป็นเหี้ยแล้วมึงมีเครื่องบินมึงไปเลย เพราะมึงคนเดียวมันทำให้วุ่นวายทั้งลำเนี่ย ใช่ป่ะมึงจะไปไหนมาไหนความปลอดภัยไม่มีนะระดับนายก ระดับนายกแล้วก็ไปปราบยาบ้งยาบ้าทำสารพัดมันต้องมีเครื่องบินส่วนตัวซึ่งมันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วทุกวันนี้เขาก็มีส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมถึงไม่เป็นเขาก็มีเขาก็ซื้อเอง แต่ทีนี้เนี่ยเขาทำให้มันถูกต้องครับ ประเทศไทยมันแปลกนะ เครื่องบินกองทัพอากาศ ที่ไม่ใช่เครื่องบินรบนะ ที่เป็นเครื่องบินโดยสารมีอยู่สองประเภท เครื่องบินพระที่นั่งกับเครื่องบินสำรองพระที่นั่งตกลงไม่เอาทั้งหมดเลย มึงไปดูนะ ทุกอย่างกองทัพอากาศ มีข่าวดีจะบอกนะครับเอเชียเนี่ยนะ มันสร้าง เรือนหอ กับเจนุ้ยมันสร้างกลางสนามบินเลยครับมันขี้เกียจเดิน คุณไปดูที่บก.6 โดนเมือง ไอ้เหี้ยมันสร้างกลางสนามบิน แม่งมันขี้เกียจเดินเนี่ย มันเป็นอย่างนั้น
อืม
เพราะฉะนั้น ไอ้สารพัดเรื่องตอนนี้ที่หมาน้อยหรือใครต่อใครมาพูดนะ ไอ้ที่มึงไปลื้อนะลื้อที่เห็นทางโทรทัศน์ไปลื้อพูดทับลื้อมันก็คือมันชี้เอาอะ บางทีไอ้โสมอยากได้ลูกไอ้ถั่วไอ้ตัวคิงคองอยากได้ชี้ชี้ชี้แม่ก็ไปลื้อเขาหมด เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องตรงนี้นะครับ มาถึงขั้นนี้เราต้องรู้ว่าเราไม่ใช่ว่าไม่ชอบเสี่ยโอ หรือไม่ชอบพระเทพหรือไม่ชอบภูมิพลไม่ใช่นะครับ แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่ามันเป็นคนที่อยู่เหนือกฎหมายทำผิดกฎหมาย แล้วไม่ใช่มันคนเดียวนะโอเคยกเว้นภูมิพลมึงแค่ฟอร์มาลีนแช่ไปมันไม่ใช่ ในความเป็นจริงมันรวมทั้งคนอื่นรวมถึงเปรมนะจริงไหม
อืม
มันรวมถึงเปรมรวมองคมนตรีด้วย รวมถึงพลากรสุริจนรวมใครต่อใครรวมพวกรวมกิ๊กมันด้วย ดาราบางคนนะ รู้ว่าเป็นกิ๊กกันนะไม่อยากจะเอ่ยชื่อเดี๋ยวกลัวเขาจะเดือดร้อน ซึ่งรู้ทั้งวงการแหละ หลายๆคนนะมีซัมติงกับวังนี่นะไอ้คนเกาะแขนเกาะขาหลายๆคนก็เป็นองครักษ์ และบางคนนะทำงานแทบตายกว่าจะเป็นนายร้อยไอ้เหี้ยไปปล่อยนกปล่อยปลาไปนอนกับเสียทีได้เป็นพลโทมึงมาทำอะไรวะฮะ
ครับ
ยังเด็กๆอยู่เลยเพราะฉะนั้นในความจริงนะครับ คือมันเป็นความผิดซึ่งเรายอมไม่ได้เพราะมันสะสมสะสมสะสมแล้วมันเหิมขึ้นทุกวัน มันมองเราเล็กลงเล็กลงทุกทีนะ ในขณะที่เราต้องมองมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วจะอยู่กันยังไง แล้วคุณคิดดูนะลูกหลานมีมากขึ้นไปเรื่อยๆนะมันมีสารพัดกิ๊กแล้วมันอยู่ยังไง ไอ้อย่างบางวงการเนี่ยคุณไปยุ่งกับเขาทำไม อย่างบางวงการเนี่ยอยู่ให้มันมีที่อยู่ที่ยืน ตำรวจดีๆมึงก็เลื่อนยศมึงก็ไปมึงทำกันเองหมด เดี๋ยวนี้นะครับทหารมาแซงตำรวจนะคุณไปดูด่านทุกด่านมีแต่ทหาร เดี๋ยวนี้คิวลงคิวรถทหารไถหมดเลย เดี๋ยวนี้นะครับมันแทบจะไม่มีที่อยู่ที่ยืนแล้วทุกอย่างใช้ม.44หมดเลยจะโยกจะย้าย มันจะย้ายอะไรทำอะไรมันทำของมันเองหมดฮะ
ครบ100 คำสั่งแล้วครับม .44 ครบ100คำสั่งเมื่อวานนี้เองครับ
ครบร้อยเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าครบพันไปเอง
ก็เรื่องของการติดคุกของคุณสนธิลิ้มทองกุลครับมีผลสะเทือนอะไรต่อ ขบวนของฝ่ายเสื้อเหลืองเองกับกปปส.ในอนาคตไหมครับในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน
เราอย่าหลงประเด็นนะไอ้การต่อสู้เนี่ย การต่อสู้เนี่ย เวลามันทำลายกันเองมันอ้างเป็นข้อดีก็มี สมมติเอาสนธิลิ้มเข้าคุกต่อไปเอายิ่งลักษณ์เข้าคุกได้เห็นไหมมาตรฐานเดียวกันเหมือนที่พุทธอิสระเห็นไหมพุทธอิสระมันโดนตรวจอะไรก็ไม่รู้นะบุกรุกป่าฮะมันบอกตรวจผมเลยตรวจผมเลยอย่าลืมตรวจคนนั้น
ฮะ
มันเอาปลาตีนไปตกปลากระโห้ขอโทษชาวบ้านเขาปลาสิเขาเอาปลาซิวไปตกปลากระโห้ผมเรียกเอาปลาตีนแล้วกัน เอาปลาตีนไปตกปลากระโห้ อย่างสนธิลิ้มมันยิ่งลักษณ์มันคนละกรณีครับไอ้นั่นมันโกงจริงๆนะตลาดหลักทรัพย์ถึงมันไม่เล่นการมันไม่เคลื่อนไหวมันก็ติดคุกอยู่ดีแต่ถ้ามันมีเส้นหนักๆมันก็ไม่ติดครับ
เนี่ยบอกเขายังอยู่สู้ในประเทศยอมติดคุกแต่คนบางคนไม่ยอมอยู่สู้อะไรเงี้ยเขาเหน็บกันมา
ผมถามคุณนะถ้าสู้คดีนะ ถ้าประเทศนี้มีความเป็นธรรมนะกูถามให้ที่ยึดสนามบินนะมึงจะติดหนักกว่านี้นะ เผลอๆจะโดนประหารชีวิตมึงยึดสนามบินน่ะใช่ป่ะ มึงไปยึดทำเนียบเนี่ย ใช่ไหมแล้วกูถามถ้ามีประเทศนี้มีความเป็นธรรมผมถามว่าทำไมไม่เอากษัตริย์มาตัดสินเรื่องยึดอำนาจฮะถ้าไม่เอากองทัพบกมาตัดสินเรื่องยึดอำนาจผบ.ทบ.ปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่เอาศาลมาตัดสินมาไปรับรองการยึดอำนาจ ศาลนะอย่างน้อยๆติดคุก20 ปีเหมือนกันนะทุกศาลเลยที่มึงตัดสินเนี่ยจริงไหม มึงมาอ้างขอโทษนะครับ คุณไปรับรองโจรแล้วจะให้ตัดสินเนี่ยกูไม่รับหรอก
มีข้อสังเกตอยู่ว่า
คุณจะรับก็รับผมไม่รับ
ช่วงเวลาการติดคุกในจังหวะนี้มันเป็นช่วงของใกล้ๆการเปลี่ยนผ่านหรือว่ามีอาการบางอย่างซึ่งที่ทำให้หุ้นดิ่งหุ้นร่วงเนี่ยแต่ว่า ถามว่าถึงจุดหนึ่งแล้วเวลา คนอื่นๆน่ะถ้าเขาโดนเขาจะยอมกันไหมถ้าเกิดถัดจากสนธิลิ้มคดีพวกนี้สมมติคดียึดสนามบินเขาลื้องัดมาเล่นทั้งขบวนสีเหลืองเลย
เขาไม่ทำหรือเขาไม่ทำเพราะว่ามันเป็นกลไกอำนาจรัฐของเขาส่วนหนึ่ง ที่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบ มันเป็นหน่วยก่อกวนมันเป็นมวลชนของเขานะ ไอ้พวกนี้เข้าไปใช้งานได้ทีแรกเขาใช้สนธิลิ้มพอสนธิลิ้มมันยึดสนามบินมันชักเน่าเลยเว้ย ก็ใช้เป่านกหวีดฮะ เป่านกหวีดขึ้นมาแทนเอาสุเทพเอาคนกากีนางประชาธิปัตย์แท้แต่ว่ามึงลาออกมึงแกล้งเราก็ประชาธิปัตย์ไอ้สุเทพประชาธิปัตย์ 100% แล้วมันลาออกเล่นๆแหละนะไม่มีผลหรอกมันก็พวกเดียวกันนะ พอสุเทพปุ๊บ ไอ้สุเทพก็ชักจะหมดราคาเพราะเสือกไปชัตดาวน์แบงคอกใช่ไหม ตอนหลังมันก็เล่นเองเอาไอ้ประยุทธ์ตู่มาเล่น
มีคนสงสัยว่าคุณสนธิลิ้มเนี่ยไม่กลัวเหรอเห็นคดีหมอหยองก็ตามคดีคุณธวัชชัยมีถุงเท้าผูกคอ ทำไมถึงกล้าเข้าไปติดในจังหวะแบบนี้ช่วงแบบนี้ไม่กลัวเหตุกรณีแบบหน้านี้ที่เกิดขึ้นเหรอครับ
มันมีทางเป็นไปได้สองทางนะ ซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่ฟังแล้วค่อนข้างไร้สาระ
เอาแล้ว
ในกลุ่มลายเสื้อแดงเนี่ยขอโทษนะครับคุณวิคุณและจะโปรดนะชอบส่งในไลน์ที่มันไร้สาระ ที่มันโกหกอะ
ลุงไปว่า
อย่างงู้นนี้รถถังเมื่อวานนี้แม่งส่งกันทั้งวันรถถังไปยึดสวนจิตรลดาหาอะไรมันนะ
ข่าวลือคือเมื่อวานมีเรื่องการ standby นักข่าวสำนักข่าวต่างๆ I.O.
หรือว่าเอารูปอะไรก็ไม่รู้ รูปไปที่ใน Google นี่รูปเป็นเจ้ามันไม่ใช่ครับ
เข้ามา
ขอโทษนะครับอย่าเน้นปริมาณ คุณเน้นคุณภาพเอาข่าวจริงๆสักข่าวหนึ่งอะนะ ว่าใครทำอะไรเอาข่าวจริงๆข่าวไอ้ข่าวลือเนี่ยมันเป็น I.O. ครับคือมันเป็นการปล่อยข่าวหลอกให้พวกคุณหลง บางคนบอกอย่างนี้ครับ สนธิลิ้มเกิด 2490 ใช่ไหม
ใช่
อีกไม่กี่เดือนไม่กี่วันจะครบ70มันจะไปขออะไรอายุครบ70ขอเบี้ยชราออกมาได้มันไม่ใช่หรอก มันมีด้วยวะวันก่อนใน 2วันก่อนติดคุก 70กว่า
ไม่คือสรุปแล้วมันเป็น ในทางคดีมันอาจจะเป็นเรื่องฉ้อโกงแต่ว่าถามเขาจริงในทางการเมืองเป็นคดีการเมืองหรือเปล่า
มันไม่ใช่การเมืองมันอย่างนี้ครับมันไม่ใช่แล้วมันก็ใช่
อ้าว
โดยความเป็นจริงอะนะ
อ้าวตกลงไงวะ ใช่หรือไม่ใช่
ประเทศไทยเนี่ยการเมืองมันอยู่เหนือคุณทำเหี้ยอะไรก็ได้ไม่ติดคุก
มันไม่ใช่แล้วมันก็ใช่นี่
มันไม่ใช่คือคดีที่มันติดคดีตลาดหลักทรัพย์มันฉ้อโกงในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งหลายๆคนก็ไม่ติดนะ เหี้ยกว่านี้อีกก็ไม่ติดนะครับ
เอางี้ผมถามสั้นๆเลยสนธิเนี่ยที่โดนเนี่ย เป็นคำสั่งที่เขาต้องการจะเล่นหรือเปล่า เขาต้องการจะเล่นสนธิหรือเปล่า
เป็น
ทำไมเขาถึงเล่น
เพราะว่า
ทำไมเขาไม่เล่นคนอื่นทำไมต้องเล่นสนธิ
ข้อที่หนึ่งนี่ก็ผมเดานะซึ่งผมเดาก็มักจะผิดนะอย่างนี้ สนธิลิ้มมันเคยพูดประโยคนึงผมไปถามดูแล้วเขาพูดจริง ถ้ากูทุกแม้แต่วันนึงกูจะแฉให้หมด อันนี้พูดจริงๆนะ
นี่ติดหลายวันแล้วเหม็นแฉเลยครับ
พูดจริงๆมันเคยติดทีแล้วมันได้ประกันไม่ได้จำได้ไหม
ติดมาหลายวันแล้วนะ
อ่า
ทีนี้เนี่ยนะไอ้ประโยคเนี่ยนะ มันด้านหนึ่งมันก็ได้ผลคือจะแฉ
อืม
แต่คนที่มึงจะแฉตอนนี้เขาไม่รู้เรื่องแล้วมึงบอกมึงมีคลิปประวานลาดเบียร์ใช่ไหมสมมตินะผมสมมติอาจจะไม่ได้ลาดเบียร์อาจจะลาดหน้าไก่ก็ได้นะผมไม่รู้มันลาดอะไรกูไม่รู้นะไม่ได้ไปดู สมมุติว่ามันมีคลิปประวานราดเบียร์ ถ้าคุณติดคุกแม้แต่วันเดียวนะคลิปประวานราดเบียร์รับรองทั่วพระนครและต่างจังหวัด
ไม่เห็นจะมีเลย
ไม่มีจริง
ไม่สมมติไง
ก็ติดมาหลายวันแล้วไม่เห็นมีเลยไง
ก็คือก็ยังเงียบอยู่ไง
ตอนเอาจริงๆถามสนธิลิ้มเขาพูดอย่างนี้เขาต้องการจะบัฟหรือเปล่าแต่จริงๆไม่มีเหี้ยอะไรจะแฉ
หรือว่าอีกแป๊บนึงก็ได้ปล่อยหรือว่ารู้ล่วงหน้าหรือเปล่า
คือสนธิลิ้มเนี่ยคุณสังเกตตรงนั้นมันเคยโดนยิงมารอบหนึ่งแล้ว
ใช่
โดนยิงบางคนก็เพ้อเจ้อบอกว่ามันจัดฉากจัดพ่อมึง200 นัดไม่ได้จัดฉากมันโดนยิงจริงๆยิงจริงๆครับ
อันนั้นยิงจริงๆใช่ไหมครับ ต้องการฆ่าจริง
วันนั้นมันจะไปหาเมียน้อยไปแต่เช้าเลยมั้ง แล้วเขาสั่งเก็บ
ๆรู้ได้ไงว่าไปหาไม่น้อย
เดี๋ยวแต่สังหารพลาดนี่คนสังหารน่าจะโดนเก็บด้วยหรือเปล่า
ฮะ ไม่ได้โดนเก็บมันก็หนีเพราะว่าคนสังหารก็คือ คนสั่งก็ชื่อประวิตร
เฮ้ย
รับคำสั่งมาจากเปรมผมไม่ได้บอกนามสกุลไว้ไม่รู้ว่าประวิตรตึกเป้ไก่
ครับครับครับ
ไม่ได้บอกนามสกุลประวิตรหน้าเหมือนหมูอ่ะ มีประวิตรอยู่
ครับครับครับ
ไอ้ที่หน้าเหมือนหมาก็ไม่ต้องมายุ่งเลย
สั่งใครไปทำครับไหนไหนข้อมูลมาขนาดนี้แล้ว
คือทีแรกเนี่ยนะเสียบอกกับแม่ แล้วแม่ก็บอกไม่รู้ทำไงมันแม่ก็เผลอตัวไปด้วยไม่รู้ใส่ถุงหรือเปล่า ใส่ถุงนี่คนละเรื่องกับไอ้ตลกใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วลูกเวลมาจากเทป
นี้มโนเยอะจังครับ
เฮ้ย
จะฟังเรื่องใส่ถุงไหม
ไม่
ไม่ครับ
ไม่ไป
เอาสั้นๆสรุป
เอาสั้นๆนะก็คือ เสียบอกว่าทำไมพูดงี้มันท่านแม่ก็ไม่รู้เมาไปหน่อยมั้ย เดี๋ยวผมต้องสั่งสอนมันหน่อยแล้วก็ไปบอกเปรมเพราะนั้นเสียกับเปรมไม่ได้ทะเลาะกันนะไปบอกเปรม
ไม่ทะเลาะกันจริงเหรอ
เปรมก็บอกประวิตรไม่ได้ทะเลาะ เปรมมันจะยิงไอ้สนธิลิ้มมันบอกเปรมเปรมก็ไปบอกไอ้ประวิตรไม่ได้ทะเลาะกันครับประวิตรก็ไปบอก ในห้างคนหนึ่งที่มีเครื่องบินส่วนตัวแล้วนะราคา300 ล้าน แล้วก็จัดทีมหนึ่งนะครับรู้สึกให้ไป30 ล้านมันให้ไปยิง ไอ้ทีมนี้ก็ยิงมันก็คือรีบไปหน่อยนะยิง
พลาด
มันก็ยิง200 นัดแต่ยิงทีนี้ไอ้สนธิมันก็มุดไปคือก็กะว่ายิง
รอดได้ยังไง
ถล่มเต็มที่มึงรอดเรื่องของมึงอ่ะคือเขาไม่ได้กะฆ่า 100% คือกะกึ่งตักเตือนแล้วก็มึงวัดดวงเอาแล้วกันคือยิงแม่ง200 กว่านัด
อ๋อตักเตือนใช่ไหม
อันนั้นเลยคือยิงจริงๆนะไอ้คนขับสาหัสเลยครับ
ครับ
คนขับนี่สาหัสเลยเพราะฉะนั้นสนธิลิ้มพอมันกลับมาได้มันก็ รีบซื้อสแลนมามุงไอ้บ้านพระอาทิตย์มันนะมันกลัวระเบิดลงแล้วจะไปมาไงมันจะไม่บอกล่วงหน้านะมันจะรีบไปรีบกลับ
ตัว 179
เหมือนคุณน่ะตอนนี้รีบไปรีบกลับ
อืมแล้วรู้ขนาดนั้นได้ไงว่าเขาไปกันบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็
โอเคอ่ะ
โอ้ยเขาบอกกับผมเอง
เอาไว้
เดี๋ยวตั้งยาไปกว่านี้
เดี๋ยวค่อยมาซักต่อเดี๋ยวจะไปยาว
พักกันสักเบรกหนึ่งเดี๋ยว
ครับผม
ยังไม่ได้คุยอะไรเลยพักอะไรวะ
ช่วงหน้า
นี่ยังไม่ได้คุยอะไรเล้ยนี่
โอ
ทำเป็นแรงดีทำเป็นแรงดี
เพิ่งจะเข้าเรื่องเอง
ช่วงหน้ามาพบกันใหม่กับ
เดี๋ยวเอายาดมมาหน่อย
ช่วงที่2ครับ
ครับผมครับผมสักครู่ครับ
ไฟเย็นพบประชาชน
พ่อผมสอนมาดี สอนให้รู้จักใช้เหตุผล พ่อผมอาจไม่ใช่คนดี แต่ท่านดีในสายตาผม ผมมีพ่อคนเดียว คนอื่นไม่ใช่พ่อของผม พ่อผมวิจารณ์ได้ ไม่เหมือนพ่อของใครบางคน ที่เป็นดังศาสดาผู้ดีเลิศล้ำแต่ห้ามคิดห้ามถามและห้ามวิจารณ์และผมถามว่าจะรู้ได้ไงว่าดีจริง